สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ HappyMeebaan นะครับวันนี้มาในวันสบายๆกันอีกครั้งหนึ่งนะผมจะมาสอนวิธีการทำ คิดคำนวณ slope หลังคานะครับว่าเรามีหลักการในการคิดคำนวณ slope หลังคา metal sheet เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เป็นขั้นต่ำปัญหาหลักของเราที่เราเจอกันก็คือ slope หลังคาน้อยเกินไปเพื่อนๆชอบอยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอยากให้มันตรงๆสุดท้ายเจอปัญหารั่วซึมนะครับซึ่งผมบอกเลยถ้าอยู่กับทำกับผมนะผมไม่รับทำให้นะครับถ้าทำให้ผมไม่รับประกันรั่วซึมเพราะมันรั่ว 100% ดังนั้นมาดูวิธีการคำนวณของผมดีกว่าครับว่าผมมีวิธีการคิด slope ขั้นต่ำกันอย่างไรนะครับใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยครับหรือ HappyMeebaan 0817052132หรือทำมาที่แอด HappyMeebaan ที่ผมแปะไว้นะ @HappyMeebaan ไปครับไปรับชมกันดีกว่า วิธีการคำนวณ slope หลังคา metal sheet ทรงจั่วกันดีกว่านะครับว่า ทางผมเนี่ยมีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรเพื่อให้เกิดการ slope ที่ไม่เกิดการรั่วซึม ปัญหาหลักๆของ การก่อสร้างคือเมื่อฝนตกนะครับ ประเทศไทยนะฝนตกลงมาเนี่ย น้ำที่ไหลนะครับ ลองดูนะสมมติเป็นน้ำที่ไหล ลงมาเนี่ยครับ ถ้าเรามี slope ที่น้อยเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ นี่คือปัญหาหลักๆเลย นะครับทำให้มันต้องมี วิธีการคิดว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างไรเนี่ยออกแบบหลังคาอย่างไร ให้น้ำประเทศไทยเนี่ยครับผมต้องใช้คำว่าประเทศไทยนะ ไหลแล้วไม่รั่วซึมเมื่อเทียบกับหลังคา metal sheet ลอน 70 หรือลอน 76 ที่บ้านเราทำกันอยู่มาดูวิธีการคิดกันนะครับ ผมลบก่อนนะ โดยทั่วไปวันนี้ผมสอนทรงจั่วก่อนนะครับผมเดี๋ยววันอื่นค่อยมาต่อ โดยทั่วไปสมมติผม บอกว่าตัวอาคารเนี่ยกว้าง 10 เมตร สูงสัก 6 เมตรแล้วกัน อ๋อต้องมีรอเรือด้วยนะ เราจะทำหลังคาจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ ต่างกันที่กี่เมตร นี่นะครับ วิธีการคิด เริ่มต้นนะครับ ดูตรงนี้ก่อนเลย จุดนี้คือจุดตัดนี่คือความสูง จุดสูงสุดถูกไหมครับ ตรงนี้คือความสูงที่ระยะ6 เมตรเรารู้แล้ว ตรงนี้เท่าไหร่นะตรงนี้6 เมตรรู้แล้ว ตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของตรงกลางก็คือ5 เมตร5 เมตร วิธีการคิดนะครับ นี่เราเลื่อน5 เมตรขึ้นมาอยู่ตรงส่วนนี้ ตรงนี้คือ5 เมตร วิธีคิดจริงๆได้2รูปแบบนะครับ1คือกำหนดองศาตรงนี้ขึ้นมา แต่ผมจะหาวิธีคิดแบบง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ Happy Warehouse เราใช้ หลักการ10 ต่อ 1 ความหมายก็คือ ทุกระยะ10 เมตร เสา ลด ลง1 เมตร ดังนั้นตรงนี้ คือ5 เมตร ถูกไหมครับตรงนี้คือ5 เมตรดังนั้นเสา ต้องลดลงเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยเท่าไหร่10ลดลง10ลดลง1ดังนั้น5ก็คือ5คูณ1นี่นะครับ5ตัวนี้คูณด้วย1หารด้วย10ก็คือตัวนี้ มันเลยเท่ากับ 0.5 เมตรแสดงว่า ขั้นต่ำ ของระยะ ตรงส่วนเนี้ย ตรงส่วนที่มันสูงยกสูงขึ้นมาเนี่ยคือ 0.5 เมตรหรือตัวความยาวรวมคือ6บวก 0.5 เนี่ย6ก็คือระยะนี้บวก 0.5 คือระยะนี้ก็คือเท่ากับความสูงรวมคือที่ 6.5 เมตร ง่ายไหมครับผมเราลองมาเปลี่ยนตัวเลขกันสักนิดนึง เปลี่ยนตัวเลขนะลองเปลี่ยนตัวเลขดู เพื่อจะได้ทำความเข้าใจกัน สมมุติใหม่นะครับสมมุติว่าตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด12 เมตร ตัวความสูงอยู่ที่5 เมตร เราจะหา ระยะนี้ ได้อย่างไร ต้องบอกว่านี่คือ ขั้นต่ำนะครับสูงกว่าไม่ติดปัญหาอะไรครับมันน้ำมันไหลลงได้ดีกว่าแต่นี่คือขั้นต่ำมาดูวิธีคิดกันหลักการผมคือ10 ต่อ 1ถูกไหมครับจำได้กันนะนั่นคือ10 เมตร ลด10 เมตรลดลง1 เมตร ตรงนี้เท่าไหร่ล่ะมาดูกัน12 เมตรครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ6 เมตรนะครึ่งหนึ่งคือ6นี่คือ6 เมตร ทุกๆ10 เมตรต้องลดลง1 เมตร ถ้าตรงนี้คือ6ล่ะ ถ้า6 เมตรต้องลดลงก็เอา6คูณกับ1นะเพราะเสามันลดลง1หารด้วย10มันคือเท่ากับ 0.6 เมตร ดังนั้นระยะนี้คือ 0.6 เมตรระยะรวมมันก็คือ 5.6 เมตร เป็นยังไงบ้างครับนี่คือวิธีการคิดคำนวณ slope หลังคาขั้นต่ำนะครับว่าถ้าเราทำหลังคาทรงจั่วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะมีดั้งที่มันสูงกว่าตัวขอบข้างเนี่ย กี่เมตรนะอย่าพยายามให้มันน้อยเกินนะปัญหารั่วซึมมันแก้ยาก slope น้อยมากเนี่ย รั่วยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับผม นะอย่างนี้ก็แต่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นกับตัว metal sheet หลังคาด้วยนะครับว่าลอนรีดน้ำเป็นอย่างไรแต่ส่วนใหญ่บ้านเราลอน70 76เนี่ยต้องใช้หลักการคำนวณแบบผมนี่แหละครับอันนี้ปลอดภัยที่สุดละนะยิ่งชันกว่ายิ่งดีนะแต่ชันบางทีบางคนไม่ชอบไงเพราะชันเยอะเกินก็รู้สึกว่ามันไม่สวยนะครับโอเคหวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ